สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องจ้า เอาบรรยากาศยามเย็นมาฝากพี่น้องค่ะ ขาวตัดกับสีเทาสีดำเนาะจ้ะเนาะ เป็นจั่งใดค่ะ งามบ่จ้ะ ตอนนี้ช่วงนี้หิมะก็ยังบ่ตกหลายปานใดเนาะค่ะ แต่ว่าอากาศ เอ่อ หนาว หนาวเข้ากระดูกเลยจ้ะ นู่นนะคะ ฝั่งทะเลเนาะ ยามเย็นจ้า จ้ะ อันนี้ใบชะพูตีค่ะ ใบชะพูเบิ่งดูพี่น้อง มันอยู่ใกล้กับอัน มัน มันอยู่ใกล้มันร้อนจ้ะ เบิ่งดู กรอบใบกรอบตีก็เลยไว้ทางหน้าต่างจ้ะ นี่ แต่เก็บกินได้อยู่แต่ว่าบ่ได้บ่ได้กินเพิ่นเอาไว้เนาะ เอาไว้รุ่นปีหน้าจ้ะ สิเป็นจั่งใด ก็ไว้ตรงนี้ค่ะริมหน้าต่างนี่แหละ ให้เพิ่นได้รับแสงแดดแสงหยังแหน่เนาะ เบิ่งตอนแรกติไว้ตรงอัน ใกล้ๆโทรทัศน์แหมจ้ะมันอยู่ใกล้ เตาฟิงเนาะ มันก็กรอบใบไหม้ไปแล้วจ้ะ นี่ ยอดก็หักไปแล้ว มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ ทักทายกันยามเย็นเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องค่ะ ทักทายกัน ยามเย็นเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็สี่ห้าโมงแลงแล้วค่ะเนาะ ยามมื้อแลงเอ้า <laughs> ที่ ที่เอานี่ มาไว้ตรงนี้เพิ่นสิไปจับนะลืมนะคะ ตอนนี้มา เมื่อเช้านี้ค่ะ โอ้ย อากาศพี่น้องเอ้ย เยือกเย็นเข้าเข้าถึงไส้ถึงพุงจ้ะ เย็นคัก เย็นเย็นทะลุเสื้อผงเสื้อผ้าแม่จ้ะ เมื่อเช้าย่างไปส่งลูกจนลูกหน้าแดงเป็นลูกอัน อิหยังก็ไอ้ แดงเป็นลูกแอปเปิลเนี่ยค่ะ กะ ย่างไปเนาะ อันนี้มันดูทนนอนหลับค่ะสงสัยสิเมื่อย พอได้ย่างย่างเองสองมื้อแล้วเด้ค่ะ เมื่อเช้าแม่ไปส่งอยู่ แล้วก็เลยไปเอาอันใบเฮ็ดงานเนาะค่ะ แล้วตอนกลับเพิ่นกลับมากับอ้ายเพิ่นโทรหาแม่ว่า ฉันกำลังจะฮอดบ้านว่าซั่นว่า โกนคอกๆเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ มื้อนี้ก็เฮ็ดงานนะคะสิบกว่าห้องเนาะสิบห้าสิบหกห้องนะคะสี่ชั่วโมงเนาะจ้ะก็ เมื่อยตรงที่ว่าอั่น คือจั่งใดล่ะ มันแล่นออกแล่นเข้านะคะ คือแบบว่าปกติแล้วติไปฮอดปึ๊บติสิโยน อันเก็บ เอ่อเขาเรียกนะ ดูตารางงานเนาะค่ะว่าห้องใดเพิ่นเปลี่ยนผ้าห้องใดเพิ่นเพิ่นเอ่อแค่ว่าเปลี่ยนผ้าเช็ดตัวเนาะค่ะก็สิได้เก็บออกมาออกมาแล้วก็สิ อั่นใส่ถุงนะคะ เอาไปวางวางไว้ข้างนอกเนาะ แล้วก็สิได้เพิ่นจะมีคนมารับไปทำความสะอาดเนาะค่ะ ประมาณสิบ สิบเอ็ดโมงนะคะ ที่ต้องแล้วก่อนเนาะ ที่ก็เคลียร์แล้วเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ อ่าช่วงอ่าสิว่าจั่งใดล่ะ ช่วงตีสิเปลี่ยนผ้าห่มเนาะเพราะเพิ่นเพิ่นมีลิสต์ให้ตีว่าให้ตีเปลี่ยนผ้าผ้านวมนะคะผ้านวมเนาะ เพิ่นก็เขียนว่าอั่น เอ่อเพิ่นเปลี่ยนนะคะเพิ่นเปลี่ยนแล้วห้องใดห้องใดจั่งซี้คือเราไปเราต้องไปเบิ่งนะคะว่าห้องใดบ่ได้เปลี่ยนเราก็สิต้องเปลี่ยนแล้วก็เขียนไว้คือกันเนาะค่ะเพื่อคนอื่นเพิ่นเฮ็ดงานนำก้นเรามันจะได้รู้ว่าห้องใดเปลี่ยนแล้วจั่งซี้นะแล้วสิ่งสำคัญคือตี ตีหากล่องนั้นบ่พ้อแล้วทีนี้ตีก็จะโทรหาผู้ใดเพราะว่าตีบ่มีเบอร์โรงแรมตีมีแต่เบอร์หัวหน้าเนาะ ตีก็เลยโทรหาหัวหน้า เพิ่นก็บ่รับโทรศัพท์ตีแหมค่ะ ตีก็เลยโอ้ยเฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้สิได้เปลี่ยนบ่น้อ บัดแต่ว่างานเราต้องเฮ็ดแม่นบ่ล่ะค่ะ ก็เลย อั่นโทรหาป้าก้อย ประมาณสองสามสายป้าก้อยก็บ่รับโทรศัพท์คิดว่าป้าก้อยคือบ่รับโทรศัพท์เนาะ หรือว่าเลาบ่ได้เฮ็ดงานบ่ปกติเลาสิรับโทรศัพท์เนาะจ้ะ บัดนี้ จนตีเปลี่ยนหมดซุห้องแล้วเพราะตีจะเปลี่ยนผ้าผ้าห่มผ้านวมผ้าหยังก่อนปลอกมุ้งปลอกหมอนก่อนเรียบร้อยตีถึงจะมาทำความสะอาดเก็บทำความสะอาดอ่าถูอิหยังสีนำก้นเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะจ้ะ โทรหาป้าก้อยป้าก้อยบ่รับโทรศัพท์ เพราะว่าถ้าป้าก้อยโทรรับโทรศัพท์ปุ๊บตีสิได้เว้ากับขอเว้ากับคนที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่หั้นเนาะ ว่าเธอเห็นอั่นเธอเห็นไอ้ผ้านวมบ่จั่งซี้นะ บัดทีนี้ตีก็เลยย่างไปหาใหม่ หาอีกรอบหนึ่งไปไปเห็นอยู่ในกล่องอยู่ในหลืบข้างในพู้นจ้ะ โอ๊ย ก็เลย ไปรื้อใหม่บัดทีนี้รื้อผ้าปูที่นอนออกใหม่ รื้อแล้วก็เปลี่ยนให้เพิ่นใหม่ค่ะ ก็เลยเมื่อยสองรอบถ้าถ้าเกิดว่า เรารู้ว่ามันมีของอยู่แล้วจั่งซี้ค่ะเรารู้ว่าห้องใดต้องเปลี่ยนจั่งซี้เนาะเราก็จับจับจับไปโยนโยนถิ้มไว้แล้วก็เปลี่ยนจั่งซี้นะบ่บ่ยากเนาะ แต่ว่านี่ย่างกลับไปกลับมากลับไปกลับมาเสียเวลาเราจ้ะแล้วก็เฮ็ดให้เราเมื่อยเนาะ นั่นล่ะ บัดทีนี้พอดีว่าป้าก้อยโทรมาก็เลยบอกว่าเออ อั่น เลาถามว่า ตีโทรหาป้าบ่ก็เลยบอกว่าเออโทรหาป้าเพราะว่า อั่นหาของบ่พ้อจั่งซี้แล้วสิโทรสิเว้ากับอั่นเจ้าของ เอ้ หัวหน้าก็บ่บ่รับโทรศัพท์เราเนาะก็เลยเอ้ยพอดีว่าไอ้ อีกคนหนึ่งเพิ่นมาเฮ็ดงานเพิ่นเฮ็ดงานอยู่อั่นโรงแรมใหญ่เนาะค่ะเพิ่นก็เอาของไปเอาผ้าไปซักเนาะก็เลยบอกก็เลยคุยกับเพิ่นว่าอั่นฉันต้องย่างกลับไปกลับมาฉันหาผ้าผ้า ผ้านวมบ่พ้อเลาก็เลยว่าอุ๊ยฉันขอโทษฉันลืมบอกเธอว่าซั้นว่าว่าเก็บไว้ไสจั่งซี้นะเพราะตอนที่ตีไปเฮ็ดอาทิตย์แล้วนะมันก็ยังอยู่ข้างนอกอยู่แต่ว่าเพิ่นย้ายเพิ่นมีคนย้ายเข้าไปข้างในจั่งซี้นะแล้วตีไปเฮ็ดนำก้นตีก็เลยบ่รู้จั่งซี้นะเพิ่นก็บ่ได้บอกตียามมื้อเช้าเนาะ แล้วตีก็เลยนั่นล่ะค่ะมันก็ช้าตีก็ต้องมาเปลี่ยนผ้ากลับไปเปลี่ยนผ้า ผ้านวมใหม่เนาะค่ะ เพราะว่าผ้านวมน่ะมันเขาเรียกนะมันมันเลอะจั่งซี้นะคะก็ต้องเปลี่ยนทุกทุกห้องนะห้องใดบ่เลอะบ่เลอะคักก็บ่เป็นหยังถ้ามันเลอะเราต้องเปลี่ยนให้เพิ่นจั่งซี้นะจ๊ะ นั่นล่ะ ก็เลยช้ามื้อนี้ก็เลยเมื่อย ปกติเฮ็ดงานสี่ชั่วโมงตีบ่เมื่อยเดะแต่ว่ามื้อนี้นะคะ มันแล่นกลับไปกลับมาค่ะ แต่พอเลิกงานนะคะ ตีก็โทรหาพ่อใหญ่เลยนะจ๊ะเนาะโทรถามว่าเป็นจั่งใดแหน่เพราะบางมื้อเช้านี่บ่ได้คุยกันเลยค่ะ ก็แค่ตีไปส่งลูกแล้วก็ตีก็เลยไปเฮ็ดงานเลยเนาะก็บ่ได้บ่ได้คุยกันแต่ก็บอกเลาไว้อยู่นะคะ ว่าตีเฮ็ดงานมื้อนี้กับมื้ออื่นจั่งซี้นะคะก็พอตีเลิกงานตีก็โทรหาเนาะช่วงที่ตีเดินไปร้านค้าก็โทรโทรคุยกับเลาจั่งซี้ถามไถ่ว่าเป็นจั่งใดแหน่มื้อนี้มื้อนี้เขาก็ยังให้อันนี้อยู่ค่ะ ให้ยาอยู่เนาะยาในสายอันสายยานะคะบ่ให้เพิ่นปวดเนาะยาแก้ปวดนั่นล่ะจ้ะก็ยังให้อยู่เนาะแต่ว่าอ่าหมอก็เลยบอกแจ้งเรานะคะว่า ระบบภายในนะคะ ตอนนี้เพิ่นตัดตัดส่วนนั้นถิ้มไปหมดแล้วเนาะค่ะเพิ่นก็จะเอาถุงเขาเรียกนะถุงเอ่อของเสียนะคะถุงมาไว้หน้าท้องนี่ใช้เวลาประมาณเพิ่นว่าเอ่อทางที่ดีนะให้ให้อยู่สามเดือนมันสิได้ทุกอย่างมันจะมันจะดีนะคะ เพราะว่าลำไส้มันก็สิสร้างเซลล์ใหม่แม่นบ่ค่ะ เวลาเซลล์มันเอ่อพอมันมีเซลล์ใหม่ปุ๊บยามเวลาเราต่อกลับคืนสิคะมันจะมันสมานกันได้ดีดีจั่งซี้นะนะคะ เพิ่นบ่อยากแบบว่าบ่อยากมามาต้องมาแก้จั่งซี้นะคะย้านมันรั่วมันหยังก็ว่าไปเนาะเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะ ก็คือให้รอสามเดือนเนาะเอาถุงเอาไว้ข้างนอกจั่งซี้สามเดือนนะคะก็ระบบทุกอย่างในร่างกายเรานะคะบ่ว่าสิเป็นเลือดค่าเลือดค่าคลื่นหัวใจ ความดันทุกอย่างคือปกติเนาะค่ะ คืออยู่ในเกณฑ์ที่ดีหมอว่าจั่งซี้เนาะคือร่างกายเราฟื้นฟูได้เร็วเนาะแล้วก็เอ่อก็อีกประมาณสักถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงหมอว่าอาจจะประมาณอีกสักสี่ห้ามื้อก็อาจจะได้ออกจากโรงบาลเนาะแต่ว่าก็คุยกันไว้อยู่ว่าเลาก็อยากให้ลูกเมียไปเยี่ยมเนาะก็เมื่อวานโทรหาตีก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเอ่อเธอจะมาก็เดี๋ยวสิโทรบอกหมู่นะคะโทรคุยกับหมู่เนาะว่าเอ่อเพิ่นมาส่งเพิ่นไปส่งได้บ่เนาะค่ะก็สิเอารถตีไปเนาะเพราะว่ารถตีเพิ่นหนึ่งสิบ่ต้องเสียค่าน้ำมันนะคะสองบ่ได้เสียคือคือค่าถนนน่ะค่ะเราจะเสียแค่ครึ่งเดียวเนาะเพราะว่ารถตีเป็นรถไฟฟ้าแม่นบ่ล่ะค่ะก็สิเอารถตีไปก็พอดีเลาโทรมาเลาก็บอกว่า อั่นชาร์จแบตเตอรี่ให้แหน่เด้อเพราะว่ารถมันแบตเตอรี่มันมันมันอ่าเขาเรียกนะ มันจะหมดแล้วว่าซั้นว่าที่แรกที่จริงน่ะบอกหมู่มาหยับรถให้แต่มื้อวานนะคะหมู่ก็สงสัยเลาลืมมั้งเลาก็บ่ได้มาขยับให้เนาะบัดทีนี้ตีก็เลยไปขยับเองเนาะค่ะคันรถคันนี้ตีบ่เคยขับจักเทื่อเดะเพราะว่ามันเป็นระมันเป็นระบบแบบว่าสัมผัสมือเนาะเออก็พอดีว่าเลาก็บอกว่าเออไปลองเบิ่งถ้าบ่ได้จั่งใดค่อยสิให้หมู่มามาขับให้จั่งซี้นะตีก็เลยมาลองเบิ่งก็เออมันก็ได้อยู่ค่ะ เพราะว่าเราก็เราก็พอพอขับได้อยู่เนาะแต่ว่าก็ ก็ยังบ่ได้ไปเรียนเต็มโตเนาะค่ะแต่ก็เรียนกับพ่อใหญ่มาก็รู้อิหยังแบบพื้นฐานแหน่อยู่จั่งซี้ก็ก็พอขับออกขับเข้าได้จั่งซี้ถอยหลังหยังได้อยู่จั่งซี้นะคะก็เลยขับเข้ามาแล้วก็เอาไปเอาสายไปชาร์จไว้อืมนั่นล่ะจ้ะก็เผื่อว่าวันเสาร์อาทิตย์นะคะหมู่หยุดก็อาจจะให้เลาไปส่งเนาะที่แรกนั้นเราถามน้องสาวแล้วน้องสาวเลาก็อาจจะเขาอาจจะบ่ว่างก็ได้ค่ะแล้วเขาก็เหมือนกับเหมือนกับเอ่อปฏิเสธนะคะก็เลยบ่เป็นหยังก็เลยถามหมู่เนาะนั่นล่ะค่ะก็เลยถามหมู่ว่าไปเพิ่นไปส่งได้บ่จั่งซี้หมู่ก็เลยว่าจะเขาสิขับรถไปให้เนาะนะคะก็ถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะก็คงประมาณนี้ล่ะช่วงนี้ล่ะค่ะ สี่ห้ามื้อเดี๋ยวเลาก็ได้ออกนะคะเพราะสภาพร่างกายเลาเลาแข็งแรงนะคะแข็งแรงคือบ่มีหยังแทรกซ้อนก็คือว่าโอเคเนาะจ้ะเนาะนั่นล่ะค่ะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะคะที่ขอบคุณเด้อค่ะเข้าไปเห็นคอมเมนต์พี่น้องเนาะจ้ะหลายผู้หลายคนเนาะที่ที่ฮักแก่นกันที่อยู่นำกันนั่นล่ะค่ะก็เลยเข้าไปเห็นเนาะเข้าไปอ่านหลังจากที่เลิกงานมานะคะเมื่อยคักเดะเลิกงานมาก็บ่ได้ตอบคอมเมนต์พี่น้องเนาะจ้ะแต่เข้าไปอ่านอยู่เนาะค่ะพี่น้องหลายผู้หลายคนก็ให้กำลังใจเนาะให้พ่อใหญ่แข็งแรงไวๆว่าซั่นว่าเดี๋ยวต้องขอบคุณแทนพ่อใหญ่เนาะจ้ะเนาะนะคะเอาจ้ะพี่น้องคลิปนี้บ่มีหยังหลายนะคะก็ทักทายกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปเด้อจ้ะเอ่อบ่รู้สิเฮ็ดคลิปหยังนำเพราะว่ากลับเลิกงานมาก็เมื่อยแอแลเนาะค่ะเนาะก็ต้องมานะคะเก็บเรือนเมี้ยนเรือนเมี้ยนซานซักเสื้อผงซักผ้าลูกแล้วก็เฮ็ดกับคงกับข้าวให้ลูกกินเนาะค่ะเนาะจั่งว่าแหละค่ะถึงเอ่อเขาเรียกนะแต่พ่อใหญ่อยู่พ่อใหญ่ก็ไปส่งไปไปไปหาไปส่งลูกจั่งซี้นะคะเรากลับมาก็สิได้ไปหาไปหยังเราจั่งซี้ <coughs> เอากลับมาเราได้มาพักผ่อนแต่ว่ามื้อนี้อาทิตย์นี้ก็สิเมื่อยแหน่เพราะว่าย่างเดะย่างไปส่งลูกย่างย่างไปส่งลูกก็ย่างไปซื้อของให้ลูกจั่งซี้นะคะมันก็สิเมื่อยเพราะว่าอากาศมันเย็นแล้วก็มันย่างมันก็ลื่นเราต้องเฮ็ดให้เราย่างแบบย่างช้าย่างต้องระวังนำค่ะเพราะมันลื่นเดะพี่น้องอ้าว